ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผมก็ อยู่กับบ่าวนุนะครับ ผมช่องใหม่นะครับ ผมบ่าวนุอนุพงศ์นะครับ ผมเนาะ อันนี้ก็ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต move on สักหนึ่งวันนะครับ ผมเพราะว่า ก็หลังจาก นะครับ ผมเนาะพยายามนะครับ ผม ทำทุกวิถีทางนะครับ ผมเนาะ หาทางมาทุกทางแล้วนะครับ ผมเนาะหลังจากที่ ช่องเก่านะครับ ผมของบ่าวนุ โดนขโมยไป นะครับ ผมก็อย่างที่FC ทุกท่าน ได้ทราบ นะครับ ผมก็ พยายามนะครับหามาทุกวิถีทางแล้วนะครับ ผมจนวันนี้ก็ได้คำตอบนะครับ ผมได้คำตอบมาแล้วนะครับ ก็คือ น่าจะ 100% แล้วนะครับ ผมน่าจะ ไม่ได้คืนแล้ว นะครับ ผมสำหรับ ช่องเก่า นะครับผม ก็บ่าวนุก็ได้นะครับ ผมได้ ให้คนนะครับ ผมที่เขามี ความรู้เกี่ยวกับด้านนี้ นะครับ ผมมี ประสบการณ์นะครับ ผมในการกู้ บัญชีอีเมลนะครับ ผมที่โดนแฮ็ก ไปนะครับ หรือโดนขโมยไปต่างๆ นานานะครับ ผมเนาะ ก็ได้นะครับ ผมให้ คนที่เขามีประสบการณ์นะครับ ผม ในการ กู้บัญชีให้นะครับ ผมเนาะก็ นั่นแหละครับ ผมแต่สุดท้ายแล้วนะครับ ผมเนาะ เพื่อนก็ สุดฝีมือแล้วนะครับ สุดฝีมือสุดความรู้ที่จะ ที่มี แล้วนะครับ ผมเนาะเพื่อนก็ ส่งเรื่องไปนะครับ ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ผม 2-3 รอบนะครับ ผมแต่ก็ สุดท้ายนะครับ ผมก็ ไม่ได้คืน นะครับ ผมเพื่อนก็ เพิ่งแจ้งข่าวมาเมื่อกี้นะครับ ผมเนาะ ตอนนี้โอกาสที่จะได้คืนก็ น่าจะ 0.09 นะครับ ผมเหลือเปอร์เซ็นต์หนึ่งเหลือ 0.01 ไว้นะครับ ผมเป็นเปอร์เซ็นต์เพื่อ อันนี้นะครับ ผมเนาะ แต่ก็น่าจะ ไม่ได้คืนแล้วนะครับ ผมเพราะว่า ก็ส่งเรื่องไปทั้ง 2-3 รอบแล้วนะครับ แต่ก็ยังได้คำตอบเหมือนเดิม นะครับ ผม ก็ไม่เป็นไรเนาะ <sighs> เริ่มต้นใหม่นะครับ เริ่มต้นใหม่นะครับ ผมก็ ช่องนี้ นะครับ ลุยใหม่ครับพี่น้อง ท้อบ่ได้ถอยบ่ได้นะครับ ก็เปิดช่องใหม่ก็คือช่องนี้นะครับผมเนาะ กระแสตอบรับก็ดีนะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับผมที่ยังคอยซัพพอร์ตนะครับผม คอยเป็นกำลังใจให้นะครับผมเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้บ่าวนุตลอดไปนะครับผมเนาะ เว้าบ่ออกพี่น้อง มันจุก สู้มาตั้งนาน สร้างมาตั้งนานนะครับ สุดท้ายนะครับผม ไปนำเขาอาดลาดนะครับผมเนาะ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผม นอกจากทำใจนะครับผม ก็เริ่มต้นใหม่ครับผม สู้ใหม่ครับพี่น้อง สร้างขึ้นมาใหม่ สู้มันมาใหม่นะครับผม ก็อย่างลุงป้านะครับ ก็ยิ่งโดนหนัก <laughs> น่าจะหนักกว่าบ่าวนุอีกนะครับผมเนาะ ทั้งสองช่องนะครับผม ของทั้งลุงทั้งป้านะครับ ก็อันนั้นยิ่งโดนปิดไปนะครับผมเนาะ เพิ่นก็ยังกลับมาใหม่ได้นะครับผม กลับมาสร้างใหม่ได้ กลับมาเฮ็ดใหม่ได้นะครับผมเนาะ ก็จะสู้นะครับ บ่าวนุก็จะลุยนะครับผม แต่วันนี้ขอ move on ก่อนนะครับผม พักก่อนนะครับ แรกๆ ก็โอ้ยนะครับผม ตอนนี้แรกๆ ก็มั่นใจสูงนะครับผมว่าจะได้กลับคืนมา โอเคนะครับผม ก็พูดไม่ออกนะครับผม แล้วก็เนาะ โอเคนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผม ทุกๆ กำลังใจนะครับผมที่ส่งมอบมาให้นะครับผม แล้วก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะครับผมเนาะ สู้ใหม่ครับพี่น้อง โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เห็น FC หลายๆ ท่านนะครับ ถามเข้ามาว่าเป็นยังไงบ้าง ช่องเป็นยังไงบ้างนะครับผม วันนี้ก็เลย ก็มีคำตอบออกมาแล้วนะครับผม ก็เลยมาเฮ็ดคลิปแจ้งนะครับผม สำหรับ FC นะครับผม หลายท่านนะครับผมที่ลุ้นนะครับผม ที่รอลุ้นกับบ่าวนุนะครับผมเนาะ ก็มาแจ้งให้ทราบนะครับผม ก็เป็นข่าวร้ายนะครับผม เป็นข่าวร้ายครับพี่น้อง โอเคนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์นะครับผม แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับช่องใหม่นะครับผม บ่าวนุ อนุพงศ์นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับผม ขอบคุณครับ สู้ใหม่ครับ